สวัสดีครับ วันนี้ก็นะครับ จะมาสอนทำแอปพลิเคชันนะครับด้วยภาษา Python นะฮะก็เป็น EP ที่ เลยมา 10 กว่า EP แล้วนะครับที่สอน basic คร่าวๆไปในหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะนำความรู้ที่ได้นะครับ เอามาทำเป็นบอทเทรดนะครับแอปพลิเคชันเทรดของ IQOption ก็จะเป็นแอปพลิเคชันแบบง่าย ๆ นะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันเทรดตามสี นะครับเป็นระบบเทรดตามสี แต่ว่าทีนี้ ในการทำแอปพลิเคชันนะครับ ก็อาจจะแบ่งเป็น EP ย่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการ ทำระบบหน้าล็อกอินก่อนนะครับล็อกอินเสร็จแล้วก็เมื่อล็อกอินเสร็จก็ย้ายไปหน้าในเรื่องของการ setting นะครับ setting ค่าต่างๆ อย่างเช่นจำนวนเงินในการลงทุน martingale คู่เงินอะไรต่างๆนะครับ ให้เรากำหนดค่าเข้าไป แล้วก็ค่อยไปสู่ในเรื่องของ การนำค่าพวกนั้นดึงมาแล้วก็เอามารันเป็นบอทเทรดของเราอีก EP หนึ่งนะครับน่าจะเอาประมาณ น่าจะประมาณ 4 EP ได้นะครับหลังจากนี้นะ EP นี้ก็จะเริ่มทำในการสร้างก็จะเป็นหน้าตา หน้าแรกก่อนในเรื่องของหน้าตาตัวล็อกอินนะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับก็เดี๋ยวสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน ผมจะเขียนว่าแอป app color แล้วกันนะ color app color อ่ะ แล้วก็เปิดด้วย PyCharm ขึ้นมา ก็เดี๋ยวเราต้องมาเริ่มสร้างกันก่อนนะครับ ในเรื่องของตัว พวกตัวพื้นฐานนะครับ ก็ from นะ Kivy app import app เข้ามานะครับ สร้างตัวพื้นฐานเข้ามาก่อนนะ เดี๋ยว from พวกนี้เข้ามาให้เรียบร้อยก่อน from Kivy นะครับ dot ตัวนี้import นะฮะตัวนี้ก็เอาไว้อ่านไฟล์นะครับ อ่านไฟล์ .kv นะโอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือ kivy ux screen นะครับ manager import นะครับ screen manager แล้วก็ screen แล้วก็ตัว screen นะครับ โอเค ส่วน IQ option เดี๋ยวค่อย from เข้ามาก็ได้นะครับอ่ะ ก็อันดับแรกนะครับสร้างคลาสขึ้นมาก่อนที่เอาไว้รันนะครับรันบอทเนาะ ที่เอาไว้รันหน้าตาโปรแกรมก็เขียนว่าเป็น my app นี่แหละนะครับ แอปของฉันนำแอปใส่เข้าไป แล้วก็ pass ไปก่อนนะครับ if โอเค name เท่ากับเท่ากับ main ปึ๊บ my app วงเล็บเปิดปิด dot run นะฮะ dot name มาเฉย dot run โอเคแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับลองกด run ดูซิปึ๊บไม่มีอะไรนะครับ หน้าตาว่างเปล่า ทีนี้ ตัวหน้าแรกเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นหน้าล็อกอินก่อนนะครับล็อกอินให้กรอกข้อมูลเข้าไปนะครับ แล้วก็ทีนี้มันจะไม่เหมือนในตัวของโปรแกรมนี้อันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเรานะ มันจะไม่เหมือนกับตัวของโปรแกรมบน PC นะ PC มันหน้าจอเริ่มเทิมเลย แต่บนแอปมือถือพื้นที่มันจำกัดมันน้อยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะทำเป็นหน้าแยกในเรื่องของการตั้งค่านะครับ ซึ่งเครื่องมือในการออกแบบมันก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างมาให้ดู อย่างเช่นเราออกแบบหน้าตาแอปนะครับ ก็จะมีเพจหนึ่งเรียกเพจหน้าที่1นะครับ ก็จะเป็นหน้าล็อกอินก็คือ user password นะครับ แล้วก็ปุ่มกด button ว่าโอเคว่าจะ กดแล้วก็ไปที่หน้าถัดไป นะครับ เมื่อใส่ user password ถูกปุ๊บนะครับกด button เสร็จปุ๊บ ก็จะเด้งหน้าถัดไปก็จะเป็นฟอร์มว่างเปล่า แล้วเราก็มาออกแบบนะฮะ label แล้วก็ตามด้วย text input text input label text input ในการกรอกค่าอะไรก็แล้วแต่ของเรานะครับ แล้วก็มีปุ่ม button กด next ว่าโอเคโอเคกับค่านี้แล้ว แล้วมันก็จะไปหน้าถัดไปก็คือเป็นในหน้าของการ run แอปนะครับ ซึ่งในการทำแอปพลิเคชันนะครับก็จะมีหลายแบบก็แล้วแต่ความคิดนะครับ ก็เราสามารถทำได้ทั้งที่แบบเป็นหน้าเดียวนะครับ แล้วก็ใช้เป็น scroll view scroll view หมายความว่ามีตัว คือบางทีมันยาวๆไง มันยาวมาก แอปมันมือถือมันก็ประมาณคืบหนึ่งเนาะ คืบหนึ่งของนิ้วเรา ดังนั้นพอมันยาวเราก็สามารถใช้ scroll view ก็คือการใช้การ touch ก็คือเลื่อนนะฮะเลื่อนด้วยมือนะครับ อาจจะมามี user มี password มี button อาจจะเล็กๆหน่อย ถ้าเกิดใครชินในเรื่องของการสร้าง UI บน PC เนาะมี user มี password button แล้วก็มีกรอกโน่นกรอกนี่แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกัน นะครับ แบบนี้ก็ทำได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะง่ายเลยเพราะว่าเขียนโค้ดแค่หน้าเดียวนะครับ แต่ว่าทีนี้เพื่อความ smooth แล้วก็ให้มันเหมาะกับเป็นแอปมือถือหน่อยก็ทำเป็นแบบแยกหน้ากันไปนะครับ เดี๋ยวแบบอื่นที่กล่าวมาในนี้ก็เดี๋ยวจะสอนไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันทำได้หลายแบบมากที่เกี่ยวกับการตกแต่ง แต่ตอนนี้เรามันมาแน่นในเรื่องของการเริ่มใส่ข้อมูลก่อนว่าให้มันทำงานอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปซีเรียสในเรื่องของการตกแต่งให้มันสวยงาม มีการใช้ fill มีการใช้คล้ายๆเหมือน CSS อะไรเงี้ยเพื่อที่ให้มันสวยมันเพียวปุ่ม button จากสี่เหลี่ยมเนาะให้มันกลายเป็นวงรี หรือใส่รูปภาพเอาเป็นรูปภาพแทนอะไรประมาณนี้ค่อยมาว่ากันนะครับ เอาแบบพื้นฐานแบบ basic ไปก่อน เหมือนคอมพิวเตอร์ยุคเก่าๆอะไรประมาณนี้นะ โอเค สิ่งที่เราจะออกแบบนะตอนนี้มีฟอร์ม ละ text input 2 ตัวแล้วก็มี button นะครับ กดไปนะฮะเมื่อเรา in เสร็จแล้วก็ให้มันเปลี่ยนหน้าได้นะครับ ตอนนี้เราจะทำแบบนี้ก่อนนะ6นาทีแล้วมาโอเค เมื่อได้แบบนี้มาแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเอาแบบง่ายๆก่อนเลยนะครับ สร้างขึ้นมาเป็น A เป็น card นะครับทำเป็น card A แล้วก็นำสกรีนมาใส่นะครับ pass ไปก่อน แล้วก็ card นะ B แล้วก็สกรีนมาใส่แล้วก็ pass กันนะ pass ไปก่อนค่อยมาเพิ่มแล้วก็ card C นะครับ screen ตัวนี้ screen manager อ่ะแล้วก็ pass ไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะ return นะ return เดี๋ยว def ก่อน def w แล้วก็ return c อ่ะแบบนี้ออกมา กด run นะครับอ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะเรายังไม่ได้ออกแบบโปรแกรม ทีนี้อธิบาย A กับ B นี่คืออะไร A B C นี่คืออะไรนะครับ A นี่ก็คือหน้านะครับ ก็คือหน้าเพจนะครับ หน้าเพจที่เราจะให้มันลิงก์ไปหากันนะครับก็คืออย่างเช่น ตอนนี้คือเราออกแบบหน้าเพจมา มี A มี B มี A มี B แล้วก็ C นะครับ A เนี่ยก็จะเป็นฟอร์ม 1 ฟอร์มเป็น 1 หน้า นี่ A แล้วก็มี B นะครับ มี B C นี้เนี่ยเป็นตัวเครื่องมือที่เอาไว้ควบคุมนะครับ ควบคุมทั้ง 2 หน้านี้นะครับ ก็คือเป็นตัว Manager นะครับ ก็คือมันจะลิงก์หากันนะครับคล้ายๆเหมือนเป็น grid layout box layout แล้วก็ข้างใต้ก็เป็นพวกเครื่องมือต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุม ซึ่งเราจะอาจจะไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเยอะนะครับก็มี A มี B นะครับ ตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นหน้าเพจ ซึ่งเราสร้างมากี่อันก็ได้นะ เป็น A B C D E F อะไรประมาณนี้ก็ได้ ก็สร้างก็แล้วแต่เราเลยว่าอันนี้เป็นอาจจะตั้งชื่อเป็น login หน้า log เป็นเพจ login IQ เพจที่1เพจที่ 2 เป็นหน้า setup เพจแล้วก็สร้างอีกตัวหนึ่งเป็นสลับตัว setting ต่างๆนะก็ทำได้นะครับมี A มี B ทีนี้ A กับ B เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแอปพลิเคชันที่เราออกแบบของใครของมัน เช่น A เราออกแบบเป็นหน้าเอาไว้เป็นหน้า login นะครับ ก็มี label มี label มี text input นะครับ ทีนี้ก็เมื่อกด login ปุ๊บ แล้วเข้าเงื่อนไข เราก็จะมาเขียนเงื่อนไขใต้นี้อีกทีหนึ่งนะครับ มี def function login นะครับ เมื่อมีการกด button มาเรียกใช้งานฟังก์ชันใต้ตัวเพจ A นี้ แล้วก็เราก็จะลิงก์นะครับแล้วก็ลิงก์ไปที่ B ปั๊บอะไรประมาณนี้ หรือถ้าเกิด B มีปุ่มกด log out ออกแบบมีปุ่มกด log out กด log out เสร็จเราก็สามารถลิงก์มาหา A ได้ ก็คือลิงก์เอาไว้เป็นหน้าลิงก์ลิงก์เพจนะครับ ลิงก์ไปหากันนะอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ออกแบบเลย ก็ในแต่ละหน้าแล้วก็มานั่งออกแบบเองนะว่าเราอยากให้มันเพจนี้มีหน้าตาแบบไหนบ้างนะครับ โอเคสำหรับใครยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะครับ ก็สร้างไฟล์มาครับ สร้างไฟล์ใหม่มา ผมตั้งชื่อว่า ui.kv นะ ปึ๊บ เป็นหน้าว่างๆเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีการโหลดไฟล์นะครับ โหลดไฟล์เป็น string เนาะชื่อ .kv แบบนี้เข้ามา ทีนี้เรามารู้กันก่อนว่าทำยังไงให้มันลิงก์หากันได้ก่อนแบบง่ายๆก่อนนะเดี๋ยวเอาเป็น A B C นี่แหละนะครับ ง่ายดี สิ่งที่เราจำไว้ก็คือมี A กับ B นะครับ A กับ B นี่คือเป็นพวกเกี่ยวกับหน้าเพจของเรา แล้วก็ C ก็คือเป็นตัว manager ตัวนี้เราอาจจะไม่ได้ยุ่งกับมันนะ สักเท่าไหร่ตัว C อ่ะผมเปลี่ยนเป็น MAST master แล้วกันนะครับเอาเป็น master เผื่อมี A B C D E F อะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็เป็น master ไปเลย อ่ะ โอเค ทีนี้ก็ต้องมีการสร้างคลาสขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะต้องลิงก์กับตัว class master นะครับชื่อมันต้องเหมือนกันก็นำชื่อมาใส่นะครับเป็น master แล้วก็มีเครื่องหมายนี้เข้ามาปุ๊บ แล้วก็มีการกำหนดด้านใต้ของ master ตัวนี้นะตัวนี้มันก็เหมือนกับการเขียนฟังก์ชันนะกับเหมือนกับการเขียนฟังก์ชัน ก็คือโดยปกติเนาะเราจะสร้างแบบชื่อขึ้นมาก่อนชื่อขึ้นมาว่านี้อาจจะเป็นset up UI b button แล้วก็ด้านในก็เป็นอะไรเป็น grid layout แล้วก็ตามด้วยปุ่มกดนู่นนั่นก็เป็นหน้าตาออกแบบนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเป็นกับชื่อแล้วก็ด้านใต้ก็จะเป็นเครื่องมือ ซึ่งเครื่องมือเนี่ยก็จะเป็นตัวสกรีน2อันนี้ที่เราจะควบคุมมันนะครับ อันนี้เหมือนเครื่องมือนะนำ A มาใส่นะครับ แล้วก็นำ B มาใส่แบบนี้ แล้วก็ทีนี้ มาสร้างนะครับสร้างคลาสเพิ่มอีกนะครับ ซึ่งคลาสในนี้ในตัวเนี้ยผมจะเรียกว่าคลาสนะผมไม่รู้ว่าศัพท์มันอาจจะเรียกอะไรหรือเปล่า แต่ผมจะเรียกว่ามันเป็นคลาสเพราะว่ามันเป็นชื่อเดียวกับคลาสของในหน้าตัวหลักของเรานะครับ ซึ่งอันแรกเนาะผมใช้มันเป็น A ซึ่งมันก็ต้องเป็น A แล้วไม่ใช่ให้ เพราะว่ามันต้องชื่อตรงกันนะครับเป็น A แล้วก็มี B ตัวที่เรากำลังสร้างขึ้นนี้นะครับ มีค่าเท่ากับคลาสนะสองตัวนี้ชื่อเหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็มีการนะครับกำหนดชื่อนะครับมีการกำหนดชื่อ name บอกว่าไอ้เพจเนี่ยเราต้องกำหนดก่อนว่าไอ้ตัว A เนี่ยมันมีหน้าที่แทนเพจที่เพจชื่ออะไร แล้ว B เนี่ยนะครับมีหน้าที่แทนเพจชื่ออะไร เมื่อเรียกใช้งานเราจะได้เรียกถูกว่าอ๋อให้ A เนี่ยลิงก์ B B มันชื่อเพจว่า B อ่ะก็เรียกใช้งานสลับไปหน้าเพจ B นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งตรงตัวเลยว่าเป็น A นะครับ เป็นข้อมูลเป็น string นะปึ๊บปึ๊บแบบนี้เข้ามาก่อน แล้วก็ B แบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อเรารันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก่อนนะ name c is dot โอเค เราเปลี่ยนเป็น master แล้ว ตรงนี้เธอก็ต้องเปลี่ยนด้วย กดรันขึ้นมาปุ๊บ ก็ว่างเปล่าอยู่นะครับ เพราะว่าในหน้า .kv เรายังไม่ได้เพิ่มเครื่องมืออะไรเข้าไปนะครับ ก็ว่างเปล่า ทีนี้เวลาที่มันเรียกใช้งานนะ มันจะเริ่มจาก A ก่อนนะ เพราะ A อันแรกนะครับ นับจากอันนี้นะ นับจากอันนี้ A อยู่แรก B อยู่ที่2นะครับ มันจะเรียกใช้ A ก่อนนะฮะถ้า A ผมใส่ button เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ text บอกว่าอะไร login อ่ะ แล้วผมกด run นะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีปุ่มกดเข้ามาให้แล้วนะครับ บอกว่า login ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแทนของ A นะครับ เป็นตัวแทนของ A แล้วก็ต่อให้ผมสร้าง B ขึ้นมานะครับ สร้าง B ขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ button ชื่อ A ดีกว่า แล้วก็ font size ให้ชินนะ ให้ชินกับค่านี้ไปเลยนะครับ เวลาใส่นะครับเผื่อบางคนเนาะเริ่มแรกๆเราก็ใส่แบบนี้ไปก่อน ให้ชินไปเลยว่าถ้าเกิดเราต้องการ put ค่าให้เป็น string นะครับ80 sp อ่ะ แบบนี้เข้าไป font size 80 sp แล้วก็ bold นะฮะ ขนาดตัวหนาให้เป็น true นะ true นะครับไม่อันนี้ไม่มีคำใบ้T แรกเป็นตัวใหญ่นะครับ โอเค แบบนี้ เมื่อกด run ปุ๊บมี A แล้วแต่กดไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยนไปหา B B ไม่โชว์ B หายไปไหน B ไม่ได้หายไปไหน B มันก็อยู่ในนี้แหละ แต่แค่ว่ายังไม่ได้ลิงก์กันนะครับ มันยังไม่ลิงก์กันทีนี้เราจะให้มาลิงก์กันโดยการสร้างฟังก์ชันที่ตัวหลักนะครับ ตัวหลักแล้วก็มาสร้าง def ขึ้นมา def นะฮะผมตั้งชื่อเป็น AAA แล้วกันนะครับต้องมี self ด้วยนะครับวงเล็บเปิดปิดปุ๊บแล้วก็ในการลิงก์เนี่ยก็จะใช้เป็น self นะ self dot นะครับparent นะฮะ dot แล้วก็ c r u นะเป็นหนึ่งนะเป็นตัว current นะครับ c u r r e n t นะ current นะครับ ตัวนี้ไม่มีคำใบ้นะ ไม่มีคำใบ้นะครับ เท่ากับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการลิงก์พอใส่เท่ากับ ตัวนี้ก็คือเราต้องใส่ชื่อของเพจที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย name A name B ทีนี้ผมจะให้เมื่อ button นะครับเมื่อ button on ตัวนี้เข้ามาปุ๊บroot dot a วงเล็บเปิดปิดdot aa มันจะเรียกใช้งานฟังก์ชันภายใต้ class A ภายใต้ class A นะครับชื่อฟังก์ชันที่เราเรียกใช้งานก็คือ aa นะครับก็คือตัวนี้เมื่อเรียกใช้งานเสร็จปุ๊บภายใต้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็จะไปเรียกใช้งานตัวเพจ B นะครับ อันนี้ก็ใส่ชื่อเพจไปเลยว่าเพจ B ก็คือเป็นเพจตัวนี้นะครับ ซึ่งเพจ B ตัวนี้ในหน้าออกแบบ UI ของเรามีปุ่ม button นะ พร้อมกับ text บอกว่า B นะครับบอกว่า B <laughs> โอเคอะลอง run ดูนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ กดเมื่อกด A นะ เมื่อ touch ลงไปหรือกดลงไปเนี่ย เรียกใช้งานฟังก์ชัน AA นะครับเมื่อกด AA เสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนมาหน้าเพจ B แล้วเพราะว่าเราให้มันชี้มาตำแหน่งที่ B นะครับทีนี้เราลองมาสร้างเป็นตัว B อันนี้ก็ผมใช้มันเป็นชื่อ BB แล้วกัน อันนี้ก็ให้มันย้อนกลับไป A ให้มันลิงก์หากันนะ กด A มา B นะครับ กด A มา B กด B ย้อนกลับไป A นะครับ โอเค แล้วก็ on ปุ๊บ แล้วก็ root dot bb วงเล็บเปิดปิดด้วยนะครับ ก็คือเรียกใช้งานฟังก์ชัน bb เมื่อกด run ขึ้นมา A มา B เมื่อกด B ก็ไป A ก็ย้อนกลับไปย้อนกลับมา ถ้าเรามีมากกว่านี้เราก็แค่ลิงก์ให้มันสัมพันธ์กันแค่นี้แหละนะครับ ถ้าเรามีมากกว่านี้นะโอเค